เขา มันแสนกลุ่ม
ขอจัดแทนก็แล้วกันนะครับผมแบงค์นางฟ้าขอจัดแทนก็แล้วกันนะครับ ปลาข้อใหญ่เออลอกได้อยู่ได้ปลาข้อใหญ่เนี่ยเอ็นว่าปาก
เอาหันไปทางลำสิ่งนะคะ สิ่งพญาจากหน่อย
อ่า
อาจารย์นักดนตรีนะคะเพิ่น
เออ
สับสนอยู่ เพราะว่า เอาเอาสีต่อๆนะคะเนาะเอาสีเงาๆจักหน่อย แล้วก็ลำผู้ถอกผู้ไทยไปสละก็สิได้ออกสวนบักพริกซันเดย์บาท อันนะคะ เอาตามใจใจนักดนตรีค่ะ เอาอย่าฟาวทอแท้เด้อมือนี่มันคุกคักแนวนี้ละมันจะมีรสมีชาติ
เสียรานมัน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
รอบหนึ่งร้อยบาทมักเมียเขาขอบคุณอะไรครับผม เจ๊บอม หนึ่งรอบหนึ่งร้อยบาทนะครับผมงัดทางงัดเออจัดให้เรียบร้อยแล้วเด้อคนสวยเด้อ นะฮะ
เอาหาขี้ก่อนเนาะโอ้ยเกาขี้
เจ้าก็ได้อย่าจ้องคอยไหลคอยอายด้วยดิ
โอ้ย
เห็นว่าแล้ว
โอ้ย แดนเซอร์คอยเซ้งนะคะเบิดอารมณ์เบิดว่าเดาไปแน่ปะในยุดเดาไปแน่ปะในยุดปะนะ
ไป
เฮ้อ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  อาศัยซอยพี่น้องฟังซอย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ปาดเป็นแอวตีนั่น คือใส่อารมณ์อย่างจัง เฮ้เฮ้เฮ้ เอาขอบคุณสาวๆนะคงตะแบงสุขสุขเด้อนะคะมือนี้พร้อมใจกันนะคะ ทำบุญขวัดของเฮานะคะศาลาก็รู้สึกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะอดอีกจักหน่อยเด้อผู้สาวเด้อ เฮ้
โอ้ยสะอ่อนสาว
มาเลยสวัสดีนะพี่น้องสวัสดีนะพี่น้องพ่อและแม่นั้นทั้งหลายทั้งคุณตาเราคุณยายทั้งคุณตาเราคุณยายมานั่งฟังดูลำมารอง เฮ้ยอย่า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  เอาเต้นสุดๆให้นมหลุดไปเลยนะคะ สาธุเด้ออีนางกงเกตนอมอีนางกงเกตนอมคุณแห่งพระไตรรัตน์ยกพระหัตถ์ที่ทั้งสองยืนย่อขึ้นเพียงคิว เฮ้ยอย่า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  มาเลยขอยกมือสิบนิ้วขอยกมือสิบนิ้วบูชาตังประทีปยกขึ้นเหนือระวังคิ้ ขอวันบ่ายเจ้าพ่อครูนั่งวันบ่ายเจ้าพ่อครู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณแม่ แม่นำครับผมบุญนำแม่บุญนำเด้อนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เฮ้ยจ้า แม่เอ้ยกับผู้พันเลยคิดแต้มตกแต่งประพันธ์ก่อนคุณอาจารย์ผู้สอนลำให้ลำแล่นอเลงเยี่ยม เฮ้ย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  แฟนเอ้ยคอยมาดอกเทียมขาคุณปัญญาดอกออกปองมันสมองยาได้อันมันสมองยาได้อันโอ้ยตันตึงนันยามีโอ้ยตันตึงนันยาสุมี มาหา อย่ามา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 
ย้ำไปใส่ละวะ <laughs> ย้ำมาย้ำมาพี่
มาอย่ามาแล้วมาเบิ่งของใหญ่อย่ามาอย่ามาแล้วมาเบิ่งของใหญ่อยู่โคกตะแบง
โอ้ยมันแมนหมอมีสองเดียว
มาหา อย่ามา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 
ขอบคุณแม่น้อยครับผมคุณแม่น้อยนะครับ
อย่ามาอย่ามาแล้วมาเบิ่งของใหญ่อย่ามาอย่ามาแล้วมาเบิ่งของใหญ่ของใหญ่ของน้อยก็มีดักใหญ่ดักน้อยก็มีนมน้อยนมใหญ่ก็มี
หนึ่งร้อยบาทครับผม ยาวๆครับยาวๆเลยนะครับผม
นมใหญ่ก็มีนมน้อยก็มี ดักใหญ่ก็มีดักน้อยก็มีอันนั้นก็มีอันนี้ก็มี อย่าหา อย่ามาสุนคิงอย่ามาสุนคิง ขันหักน้องจริงไปขอพ่อแม่ถ้าหักน้องจริงไปขอพ่อแม่ สุน อย่าสุนหาเครื่องบ่ได้แพงให้ไผ บ่มีผู้ใดเฮ้อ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 มามันดอกเด้อ กับกับบ่ฮอน้อยกับบ่สอน เบาเรื่องพ่อซ้อนหางเครื่องบ่มีเบาเรื่องพ่อซ้อนหางเครื่องบ่มีอีหลีได้อายเพิ่นเว้าอีหลีอีหลีได้อายเพิ่นเว้าอีหลี ลาฮา
ขอบคุณ เจ๊แดงเกาหลีครับ
ลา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 
ขอบคุณเจ๊แดงเกาหลีครับห้าร้อยบาทห้ารอบโอ้ขอเสียงปรบมือหน่อย
ลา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  ลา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  ลาลา เฮ้เฮ้เฮ้
ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมสำหรับ
มาซิตามตามของเฮานะคะ
ก่อนรับได้ทีเปิดเปิดก็ได้
เอาฮอตผู้เบาฮอต
เอาเด้งนี้ล่ะเด้งเด้งอะไรเด้ง เด้งแบบไหนเหรอ
แม่เนยนั่งสิบอกนะซื้อบ้านเขตเชิญภูมิสถานประวัติการดอกเงินสั้นให้หน้าโอ้ยตาตา
โอ้ ยคือละบ้า
เฮ้ยอย่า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  แฟนเอ้ยส่วนมาน้ำมาก่อนลาฉลองลำดอกเป็นซื้อพระอินทร์พรหมเพิ่นบอกไว้พระอินทร์พรหมเพิ่นบอกไว้โอ้ น้ำสันเจ้าซื้อเสียงไว้น้ำสันเจ้าซื้อเสียง เฮ้ยอย่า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 
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
มองนอกที่นำมาหน้าเจริญเป็นตำบลหน้าอุดมไม่ชื่อจำได้เอาไว้ ป้าเนยส่วนอำเภอนิคมนั้นเป็นอำเภอน่ะบ่ใหญ่มันบ่ไกลนะดอกอ้ายมันบ่ไกลนะดอกอ้ายโอ้ยไปแล้วจังแม่ยาม เฮ้ยอย่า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  เดี๋ยวนี้มุกดาหารจังหวัดนอกมุกดาหารจังหวัดนอกเป่ามือกองแก้มอำทำเป่ามือกองแก้มอำทำเป่าฟังลำผู้อยู่พี่สาวหางเครื่องผู้อยู่พี่เป่าฟังลำผู้อยู่พี่ไว้จำไว้นั่นอย่าลืมไว้จำมันไว้อย่าสิลืม
ขอบคุณนะครับผมเจ๊
สิบห้าปี สิบห้าปี สาวหมอลำพอจะสิบห้าปีเพิ่นว่า หางเครื่องก็สิบห้าปีสิบห้าปี สิบห้าปี ใหญ่ซ้ำนี่ใหญ่ซ้ำนี่ ขี่หมอยแล้วหมอยอ้อยเนาะอันนี้ก็สวยนะ <laughs> ป้า เป็นแอลได้หันเนาะเอาผู้สาวนะคะไม่แต่ผู้สาวสวยๆนะคะ เอาขอเสียงสวยเนี่ย
เอาซอยซอยพี่น้องห้างซอย
พักกระโดนกินกับลาบปลาสู สีบูดเจ็บท้องอยู่บนคืนกันกวาสอง
มันบูดแนวไหนเนาะมันสูดแนวไหนแล้วแนวมักอะดอก มือเจ้ากระได
ซอยซอยจะเป็นผัวผู้ใดมาซอยบ่จง สาวหมอลำสิสูงลงทงไปเสื่องอลูกปั่นกันจังซี่กะว่าซอย
ขอให้หลานพี่น้องฟังสอย
อ่า
ถ้าเราปุ๋ยให้เข่าพนว่าปุ๋ยเคมี ถ้าผู้ปุ๋ยไปพักซี่ผัดเป็นขี่ไก่แห้งอันนี้ก็ว่าต่อยให้ไปต่อยเองครับ
ขอเรียนเชิญอาจารย์แหลมครับผม สาวใส่ยีนครับ
เอาเชิญค่ะนะคะท่านอาจารย์แหลมนะคะบัญชีซอยอีกนะคะ เอาขอบคุณมากๆนะคะสำหรับน้องนางหางเครื่องเอาขอบคุณเด้อ ห่วย อันนั้นนี่ทั้งลูกสาวนะคะ
เอาส่งต่อหักสาวใส่ยีนเลย
สาวกับลูกเขยนะคะขอบคุณหลายๆเด้อนะคะมือนี้
อาจารย์แพทย์ลีดกีตาร์เลย
เอาเต็มที่นะคะ เอาฮอนนี่ล่ะฮอน
เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นซอกซีนยิ่งออกมาเป็นทองส่วนบนก็ส่วนจูนหุ่นส่วนล่างกาวานูนมานาสูนแท้ได้นอง กางเกงฟิตจนเป็นทองได้แต่ยืนแต่แลมองภาพบนน้องบาดใจ ยี่ห้ออย่างเด้น้องลาบอกอายเถิดหนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วหายก็วัดขนาดที่จากกี่บาทที่ซื้อให้สามไว้ ไม่ว่าจะถูกลงได้แค่นึกเอาที่ใจนึกได้ตลอดสวงอาจเป็นห่วงเป็นห่วงใจปวงยามเห็นจนอยากตายเป็นยินไปสูญขิงน้องในห้อง ห้องมีคนละห้องแล้วไปงามเลยใหญ่จังสี นี่แล้วไปนอสู่อันหม้อต่อนูนจุกคุมบ้านซุ่มมุมหินหากบ่มีกางเกงยีนซ้ำได้เด้นอ มักเด้มักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านกินแต่ที่มันลอตา บ่ดูกะสิว่าตายสา ท่านบ่อยากกะสิว่าหลวงตา ใส่โจยั่วยวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น เห็นกุ้งเต้นตาแดงตาฟ้ากาบ่ยานดอกลาอย่ามาท่าชายชาย ย้ำโยกย้ายโยกย้ายระเบียดแห้งเห็นชัดใจมันขาดในสวงอยากปวงหาร่างน้องอยากได้ดีอยากได้นอนในห้อง โอ้ในห้องเป็นแฟนรวมบอนอยากสู้เนื้ออ่อนๆลงไหลดื่มกินยีนทอดแล้ว ทอดแล้วคงงามดังจันทรางามจนฝังในตา หากสาวใส่ยีนดี มักเด้ปักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านกินแต่สิมันลอตา บ่ดูกะสิว่าตายสากกันบ่อยากกะสิว่าหลวงตา ใส่โชยั่วยวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น เห็นกุ้งเป็น ตาแดงตาฟ้ากะบ่ยานดอกลาอย่ามาตาชายชาย ย้ำโยกย้าย โยกย้ายระเบียดแห้งเห็นชัดใจมันขาดในสวงจะปวงหานางนองอยากได้ดีอยากได้นอนในห้อง โอ้ในห้องเป็นแฟนรวมบอนอยากสู้เนื้ออ่อนๆลงได้ดื่มกินยีนทอดแล้ว ทอดแล้วคงงามดังจันทรางามจนฝังในตา หากสาวใส่ยีนดี
ขอบคุณพ่อแอนครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมสำหรับ บัตรรอบนะครับผมขอจัดแทนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับปีใหม่ไกลแฟน
เอาแถมแถมไปเพลงหนึ่งสิบเมื่อนี้จากทำบุญร่วมชาติเอาตัวเดียวกันนะ